ส่วนมากเรามักจะประมาทกันในบ้านไม่เป็นไรเราเห็นหน้าอยู่ทุกวัน ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนี่เราไม่รู้ว่าเราไปรับเชื้อมาจากไหนบ้างนะ เวลาเราออกไปนอกบ้าน หรือแม้กระทั่งอื่นๆเช่นวัสดุที่ส่งเข้ามา เนี่ยเราสั่งซื้อของออนไลน์อะไรทั้งหลายเนี่ยมีโอกาสที่จะ ติดเชื้อได้ทั้งนั้นนะ แต่ว่าตอนนี้ที่แพร่เชื้อกันมากสุดคือคนในบ้านทั้งนั้นนะ ลูกหลานเอาเชื้อมาติด พ่อแม่หรือพ่อแม่เอาเชื้อมาติดลูกนะ วันนี้ก็ได้ยินข่าวคุณหมอที่รู้จักกันติดเชื้อจากคุณพ่ออย่างนี้เป็นต้น นะแอดมิดไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นก็ ดำรงอยู่ด้วยความไม่ประมาทนะ ข่าววันนี้ก็เห็นมีสมณเณรสำนักเรียนใหญ่นะมีสมณเณรอยู่เกือบ300รูปนะ สำนักเรียนบาลีใหญ่ในกรุงเทพ ปรากฏว่า มีสมณเณรป่วยก็เลยเข้าไปตรวจ ติดเชื้อไปประมาณ210รูปนะ ไอ้ที่ไม่ติดมีประมาณสัก80รูปแค่นั้นเอง นะกลายเป็นคลัสเตอร์ ยักษ์ใหญ่เลยนะคงจะต้อง ทำโรงพยาบาลสนามในวัดนั่นแหละ นะก็มี โรงพยาบาลสงฆ์เข้าไปดูแลตอนนี้ นะ นี่น่าเป็นห่วง ไอ้คนไม่รู้เรื่องก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตามเรื่องทำไมถึงไปจัดบวชสามเณรหมู่ ใครเขาจะบ้าไปจัดตอนนี้ <laughs> วัดไหนเขาก็ไม่จัด เป็นสามเณรที่เขาเรียนอยู่ในสำนักเรียนอยู่แล้วนะ ไม่รู้ไปติดมาจากใครละไปบิณฑบาตก็ติดได้ทั้งนั้นนะตอนนี้นะ นั่นก็เป็นเรื่องที่ ต้องอาศัยบุญเก่าอยู่พอสมควรแล้วตอนนี้นะ บุญเก่าช่วยหนุนนะ ถ้าไม่เคยไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เคยไปเบียดเบียนทำร้ายใครมาคงไม่ไปติดเชื้อมามั้งนะ ก็คงต้อง วางใจทำใจในระดับหนึ่ง นะอาศัยการเจริญภาวนานี่แหละช่วย รักษาใจด้วยนะถ้ามันจะติดก็ต้องยอมรับมัน ไม่ไปทุกข์กับมันซะจนเกินเหตุอะไรเงี้ย นะ เดี๋ยวเราตอบคำถามกัน
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณป้อ ขออนุญาตรายงานสภาวะค่ะ หลังจากที่ส่งสภาวะพระอาจารย์ไปเมื่อวันพฤหัส แจ้งว่ามีเรื่องเกิดขึ้นมากมาย แต่ใจนิ่งๆ พอวันศุกร์เจอของจริงเลยค่ะ จิตใจยุ่งเหยิง มึน หลง ตามกิเลสไปเลยค่ะ มาฟังที่พระอาจารย์ตอบพี่นีน่า ส่งสภาวะเมื่อตอนเย็น ถึงได้รู้ว่า เราประมาทไปจริงๆ คิดว่ารู้รู้อยู่แบบธรรมชาติ คิดไปคิดมาจนหลงรู้ไปเลยค่ะ พอวันเสาร์ไม่ได้ทำงานจึงได้มาตั้งใจเริ่มใหม่ค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เป็นธรรมดามันอย่างนั้นนะวันไหนที่รู้ทันวันต่อมาบางทีไม่รู้ทัน วันไหนสงบวันอีกวันต่อมาฟุ้งซ่าน นะ มันกำลังสอนเรื่องของความเป็นไตรลักษณ์ให้เราดูนะ อันนี้คำว่าอย่าประมาทในธรรมอย่าประมาทในธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ นะไอ้คำว่าในธรรมคือในธรรมชาตินะที่มันกำลังทำงานอยู่นั่นแหละ นะ เพราะฉะนั้นถ้า อาตมาชอบคำหนึ่งนะที่หลวงปู่ชาท่านสอนเอาไว้ มันไม่แน่มันไม่แน่นะชอบมากคำนี้นะ อันวันนี้ถ้ามีความรู้สึกเอ๊ะกูเจ๋งเว้ยกูแน่ กูเก่งกูรู้ทันอารมณ์วันต่อไปมันจะไม่แน่กันไหมเห็นนะนั่นคือเรื่องของไตรลักษณ์นะ เพราะฉะนั้นถ้ามัน วันนี้สงบดีอย่าคิดว่ามันจะสงบได้ทุกวันหรือวันนี้รู้ทันดีอย่าคิดว่ามันจะไปรู้ทันได้ทุกวัน นะบอกแล้วว่าสติเองก็ไม่เที่ยงนะ สมาธิเองก็ไม่เที่ยงปัญญาก็ไม่เที่ยงนะ เพราะฉะนั้น อะไรเกิดขึ้นยอมรับมันได้ไหมล่ะนะ วันก่อนมัน รู้ทันอารมณ์ พอวันต่อมามันวุ่นวายมันหลุดไปเลยอย่างเงี้ย นะก็แค่ทำความเข้าใจกับมันว่าอ๋อมันไม่แน่ไง ก็มันไม่เที่ยงไง แล้วก็ปรับ ใจให้เป็นกลางต่อความยุ่งเหยิงวุ่นวายนั้นให้ได้แค่นั้นเอง นะ อย่าไปบังคับว่ามันจะต้องรู้ทันมันจะต้องยิ่งบังคับก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ทีเนี้ยนะเพราะฉะนั้นก็ยอมรับมันแค่นั้นเองอ๋อวันนี้มันไม่รู้ไม่ทันก็ยอมรับมันซะ วันนี้รู้ทันก็ยอมรับมันซะแต่ไม่ใช่ไปยึดถือมันเอาไว้แค่นั้นเอง นะตอนนี้ถ้าเราวางใจอย่างนี้ได้นะก็จะไม่วุ่นวายละ นะมันจะยุ่งเหยิงก็ปล่อยให้มันยุ่งไป อย่าไปยุ่งกับมันนะอารมณ์โน้นอารมณ์นี้โผล่มา ช่างมันนะบางทีมันไม่ใช่อารมณ์อะไรแรงๆหรอกบางที นิดๆหน่อยๆมันก็ยุ่งไปหมดนะจิตมันปรุงมัน นะสังเกตดูแล้วกันนะจะสังเกตเห็นได้ นะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆทีนี้พอเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นอยู่บ่อยๆต่อไปเราจะ ไม่วุ่นวายไปกับมันด้วยปล่อยให้มันวุ่นไปนะ อ่ะเชิญ
จากคุณหน่อย รายงานผลการปฏิบัติค่ะ ที่ปทุมธานี เวลานี้โดนโควิดเล่นงานอย่างหนัก คนแถวนี้เริ่มติดเชื้อแล้ว กักตัวที่บ้านกัน ด้วยความที่โยมเป็นแม่ค้าต้องออกซื้อของมาลงขายที่ตลาดทุกวัน โยมก็เลยได้ทำหน้าที่ส่งข้าวปลาอาหารให้กับผู้ติดเชื้อในช่วงที่รอภาครัฐเข้ามาดูแล การภาวนาได้ผลจริงๆค่ะ มันไม่ได้ทำให้โยมรู้สึกกลัว แต่ไม่ได้ประมาทนะคะ ตรงข้าม โยมกลับคิดว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันคือความพอดีของวิบากขันธ์ของแต่ละคน ใช้ชีวิตอย่างมีสติ อะไรเกิดขึ้นก็ยอมรับมัน ทุกย่างก้าว มันคือสนามสอบ ขอบคุณทุกๆสภาวะที่ทุกท่านส่งมาหาพระอาจารย์ ล้วนแต่เป็นความรู้เป็นประโยชน์ ติดตามฟังอยู่ ติดตามปฏิบัติอยู่ค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
อ๋ออันนี้ดีจัง นะก็ต้องอาศัยคนกล้าหาญอย่างเงี้ยนะ สถานการณ์นี้กลายเป็นว่าเราก็มีโอกาสได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วย นะการช่วยเหลือคนอื่นก็เท่ากับเรากำลัง ทำบุญให้กับตัวเองนั่นเองนะคนอื่นเขาเจ็บไข้ได้ป่วยกันเรามีโอกาสส่งอาหาร นะ ปรับใจให้ถูกก็แล้วกันแม้ว่า จะเป็นเรื่องของการที่เราจะได้เงินทองอะไรมาจากการค้าขายแต่ว่า อีกส่วนหนึ่งก็กลายเป็นเรื่องของการได้ช่วยเหลือคนอื่นในขณะที่คนอื่นเขาลำบากกันอย่างเงี้ย นะ แล้วในขณะเดียวกันก็เป็นเวทีในการฝึกใจตัวเองด้วยนะเป็นสนามจริงนะไม่ใช่สนามซ้อม เวลาเราไปเข้าคอร์สที่โน่นที่นี่มันนั่นมันแค่สนามซ้อมนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านเนี่ยมันสนามซ้อม นะลงสนามจริงนี่แหละมันจะเห็นเองว่าจิตเราหวั่นไหวไปกับมันไหม หวาดกลัวถ้าจนเกินเหตุหรือเปล่านะถ้าไม่ได้หวาดกลัวอะไรเกินไป นะสติตั้งมั่นดีอยู่ป้องกันตัวเองเต็มที่แล้ว นะจะเข้าบ้านก็เสื้อผ้าที่ใส่ออกไปนอกบ้านก็ เอาไว้ส่วนหนึ่งนะไม่เอาเข้าไปในบ้านด้วยอะไรอย่างที่เขาทำตามกันแล้วเขารอดมาได้เนี่ยก็ทำอย่างนั้นได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะ ก็จะทำให้เราปลอดภัยนะ เชิญ
จากคุณโอชิน ตั้งแต่พฤหัสที่แล้วจนถึงวันอาทิตย์เมื่อวาน นั่งสมาธิโยกและตกหลุมตลอด บางวันมาก บางวันน้อย และบางวันปวดหัวข้างซ้ายทั้งอาทิตย์ บางวันปวดหลัง ปวดขา และปวดหัวมาก ไม่สงบ มีแต่ความคิด บางวันต้องเจอ บางวันต้องพยายามตามและดึงลมหายใจให้ยาวเพื่อยึดไว้ไม่ให้คิด เพิ่งจะเมื่อเช้านี้เองค่ะ นั่งได้สงบนิ่ง หายใจรู้ สบายสบาย ปวดหัวก็หายแล้วเจ้าค่ะ มีปวดขาแต่ไม่เป็นอะไร ไม่หงุดหงิด ไม่โยก ไม่ตกหลุม แต่ก็มีความคิดอยู่ ก็เฝ้าสังเกตอยู่ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไร และการรู้สึกตัวก็ลืมบ้าง รู้บ้าง โปรดชี้แนะด้วยเจ้าค่ะ
ฟังสภาวะโยมทีไรนึกถึงตัวเองทุกทีเลยเหมือนเห็นภาพตัวเอง <laughs> สมัยปฏิบัติใหม่ๆเป็นอย่างนี้เลยนะ ไม่เคยได้สงบอะไรกับเขาเลยนะมีแต่ปวดแต่เมื่อยอะไรก็ไม่รู้ปวดหัวจนหัวแทบจะระเบิด ปวดท้องจนจุกเสียดเดินจนตัวงอเนี่ย นะพอตั้งท่าจะปฏิบัติเพราะทุกข์นี้โผล่มาแล้ว พอไม่ปฏิบัตินะ เล่นเล่นหัวหัวกลับไม่เป็นไรอย่างเงี้ยนะ เวลานั่งหาความสงบไม่ได้จิตปรุงคิดอะไรก็ไม่รู้ราคะโทสะเต็มไปหมด อะไรที่เคยอ่านเคยเรียนเคยรู้มาเข้ามาปรุงแต่งอยู่ในหัววนอยู่อย่างนั้น นะเป็นเดือนๆกว่าจะรู้ว่าสมาธิคืออะไร นะแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะมีสมาธิอยู่ทุกวันนะพอรู้ว่าสมาธิคืออะไรปีติคืออะไรแล้ววันต่อมาก็จะมีทุกข์นู่นทุกข์นี่โผล่มาให้ได้เรียนรู้ เพราะนั้นเรามองว่าโยมชินนี่เดินสายตรงดีจังเลย นะ สายทุกข์เนี่ยมันตรงดีแท้ๆคือมันไม่มีอะไรให้น่ายึดน่าถือเอาไว้สักอย่าง นะไม่มีอะไรให้น่าหลงน่าติดสักเรื่องเลยนะเพราะมีแต่ความทุกข์ล้วนๆที่ปรากฏให้เห็น นะเพราะฉะนั้น ที่พูดนี่ไม่ได้พูดให้กำลังใจนะนี่เรื่องจริงนะใครที่เจอภาวนาแล้วเจอแต่สภาวะทุกข์สภาวะทุกข์เนี่ย นะบอกตัวเองนะต้องเตือนตัวเองหรือให้กำลังใจตัวเองว่าเราโชคดีละเพราะถ้าเรานั่งสงบนะมันจะไปติดสมาธิ ถ้านั่งเราเห็นภาพนิมิตเราก็จะไปติดนิมิตนู่นนี่นั่นอะไรสารพัด แต่พอเราไม่เป็นอย่างนั้นนะมันนี่เรื่องต้องติดเลย จะเห็นได้ว่าจิตมันเบื่อหน่ายจิตมันไม่อยากจะได้อารมณ์พวกนี้ จิตไม่อยากจะเจอสภาวะพวกนี้หรือแม้ทั้งมันไม่อยากจะเกิดมาเจอความทุกข์เหล่านี้อะไรเงี้ยนะมันจะรู้สึกอย่างนั้นเวลาเราทำต่อเนื่องจริงๆเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าทิ้งความเพียรแค่นั้นแหละ คนที่มาสายทุกข์นี่ถ้าไม่ทิ้งความเพียรเนี่ยจะไปได้เร็วมาก นะแต่ว่า ใครที่มาสายที่มันสบายกว่านี้มีสมาธิมีนู่นนี่นั่นอะไรของเล่นเยอะๆเนี่ย ไอ้นั่นน่ะจะติดเยอะนะกว่าจะเดินกว่าจะผ่านไปได้ แต่ละช็อตแต่ละช็อตเนี่ยไม่ใช่ง่ายเพราะฉะนั้นถ้ามาทุกๆแบบนี้แหละอย่าทิ้งความเพียร อย่าทิ้งความเพียรเขาแล้วก็หมั่นสังเกต นะสังเกตนั่นแหละมันจะทำให้จิตจำอารมณ์ต่างๆแล้วมันจะเลิกทุกข์ไปกับมันนะ เช่นวันนี้มันนั่งแล้วปวดหัวข้างเดียวนั่งแล้วปวดขาปวดหลังปวดเอวเนี่ย ย้อนกลับไปสังเกตจิตตัวเอง นะอย่าดูแค่ความปวดแค่นั้นนะดูสังเกตจิตตัวเองด้วย นะจนกระทั่งจิตมันจำอารมณ์อย่างเงี้ยได้ว่าอ๋อถ้าอย่างนี้มาจิตมันจะเป็นอย่างนี้ นะต่อไปจิตจะเริ่มปรับเป็นกลางได้เร็วขึ้นเองแล้วมันจะเดินหน้าต่อได้เร็วมากนะ
จากคุณปุ๊กกี้ ขอส่งอารมณ์กรรมฐานการปฏิบัติค่ะ 2-3 วันมานี้มีเรื่องวุ่นวาย ความเจ็บป่วย ความเสี่ยงโควิด ทั้งตนเองและคนในครอบครัว สังเกตจิตของตนนิ่ง มีสติ พิจารณาแก้ไขปัญหาตามเหตุปัจจัยเท่าที่ทำได้ ในใจก็คิดว่าแปลกที่จิตไม่วุ่นวายไปกับสิ่งที่เกิดภายนอก เมื่อนั่งกรรมฐานเช้านี้เห็นจิตที่วุ่นวายมากกว่าทุกครั้งที่ปฏิบัติมาค่ะ ก็เฝ้าดูรู้ตามความจริงที่ปรากฏขึ้น เมื่อออกจากกรรมฐานจึงพิจารณาเห็นว่าสิ่งที่เราคิดว่าเรื่องวุ่นวายภายนอกที่มากระทบไม่ถึงจิตนั้น จริงแล้วมันแอบซ่อนไว้เจ้าค่ะ ขอความเมตตาพระอาจารย์ด้วยเจ้าค่ะ
นะมันไม่ใช่เรื่องข้างนอกเข้ามา ปวดข้างในเรา นะไอ้ความวุ่นวายแล้วมันอยู่ในใจเราอยู่แล้วนะกิเลสทั้งหลายอยู่ในใจเรานี่นะไม่ได้มาจากข้างนอก นะ ในข้างนอกวุ่นวายทางกายภาพนะแต่ว่าข้างในนี่มันวุ่นวายเพราะอำนาจของกิเลส นะ ทีนี้ถ้าสติสัมปชัญญะมันก็ไปรู้ทันกิเลส ได้มันก็ไม่ไปรับเรื่องวุ่นวายข้างนอกเข้ามาเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มันป่วนปั่นแค่นั้นเอง นะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ กิเลสภายในมีกำลังขึ้นมาเนี่ยต่อให้ข้างนอกไม่วุ่นวายมันก็วุ่นวายของมันเอง นะไปสังเกตดูเถอะนะต่อให้ไม่มีเหตุการณ์อะไรน่าหวาดกลัวน่า ปวดหัวอะไรก็ตามเถอะข้างในมันก็ปวดของมันอยู่อย่างนั้น นะแต่ตื่นยันหลับบางทีมันเป็นอย่างนั้นนะมันไปสังเกตดูอย่างนี้แหละอย่างที่ ตอบคุณโอชินไปแล้วว่า หรือตอบหลายๆคนไปแล้วว่า มันจะเป็นยังไงปล่อยให้มันทำงานไปนะแล้วก็ พอสังเกตดูมันนะเพื่อให้จิตมันจำอารมณ์นั้นได้เพื่อให้จิตเป็นกลางต่ออารมณ์นั้นได้โดยเร็วหรือวางอารมณ์นั้นได้โดยเร็วนั่นเองนะ
จากคุณคทาวุฒิขออนุญาตส่งสภาวะครับ เมื่อวันก่อนกับผมได้ทำงานอยู่ ตาเหลือบไปเห็นขวดน้ำ ความอยากกินน้ำพลันเกิดขึ้น และเห็นจิตเอื้อมไปหยิบแวบขึ้นมา ทั้งที่กายยังนิ่งอยู่ ให้รำพึงในใจว่า แปลกๆดีแงะ และช่วงนี้ 2-3 วันที่ผ่านมา เกิดโทสะแรงมากครับ โดยปกติก็มีแฟนเหมือนอาจารย์กรรมฐานคอยส่งอารมณ์มากระทบเสมอ รู้ทันบ้างไม่ทันบ้าง แต่ 2-3 วันมานี้เห็นไม่ค่อยทันเลยครับ รู้ตัวอีกทีก็พูดเสียงดังใส่แฟนไปแล้ว จึงสังเกตดู จึงเห็นเจ้ามานะทิฏฐิทำงานปกป้องขันธ์ห้านี้อยู่ ก็กำหนดรู้ไปตามมานะทิฏฐินั้น มันก็เริ่มเบาลงมาบ้างครับ วันนี้อ่านหนังสือของพระอาจารย์ และเจอตรงคำถอนพุทธภูมิ เลยน้อมจิตอธิษฐานตามคำในหนังสือ ก็เกิดปิติซาบซ่านอยู่ 2-3 ครั้ง แต่จิตลึกๆ มันยังต้านคำถอนพุทธภูมิอยู่ กับผมเลยตั้งอธิษฐานถอดถอนพุทธภูมิอีกครั้ง เป็นรอบที่2ก็เกิดปิติซาบซ่านทั้ง2ครั้ง แต่จิตลึกๆ มันก็ยังต้านคำถอดถอนอยู่ทุกครั้งครับ กราบขอคำชี้แนะจากพระอาจารย์ครับ
ไม่เป็นไรถอนมันบ่อยๆ <laughs> นะ มันคุ้นชินอย่างนั้นไงสมมติว่าถ้าเราเคยปรารถนาพุทธภูมิมานะ มันจะคุ้นชินกับการที่จะได้ช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ไม่ค่อยจะนึกถึงตัวเองเท่าไหร่ถ้าเรามีนิสัยอย่างนั้นนะ เราจะลำบากขนาดไหนไม่เป็นไรขอให้ได้ช่วยคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันสั่งสมนิสัยอย่างนี้มายาวนานหลายภพหลายชาติเนี่ยอยู่ๆจะไปถอนมันออกมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น นะก็ต้องอาศัยฝืนมันบ่อยๆอย่างนี้นี่แหละนะ แต่เห็นรู้สึกว่าเอ๊ะปฏิบัติแล้วมันติดติดขัดขัดถอนมันสักทีนึงไอ้พุทธภูมิเนี่ยนะ ให้ตั้งความรู้สึกว่านะ จะมัวเสียเวลาอยู่ทำอะไรนะต้องบำเพ็ญบารมีมากมายมหาศาล นะกว่าจะได้ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ไม่ใช่เรื่องง่าย นะแต่การที่เราปรารถนาสาวกภูมิเนี่ยนะอันนี้มันง่ายกว่าเยอะมาก นะไม่ต้องไปลำบากลำบนอะไรมากมายขนาดนั้น นะไม่ต้องมาเวียนเกิดเวียนตายวุ่นวายคอยช่วยชาวบ้านเขาอยู่อย่างนั้นนะช่วยแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขาได้จริงจังหรอกนะช่วยได้แค่ชั่วคราวแค่นั้นแหละ นะเหมือนที่เราทำอยู่ตอนนี้ส่งอาหารมั่งอะไรมั่งเนี่ยหาอาหารไปแจกมั่ง ช่วยได้แค่นี้แหละจะไปห้ามไม่ให้เขาป่วยไม่ให้เขาตายก็ห้ามไม่ได้นะมันก็แค่ช่วยได้ชั่วคราวแค่นั้นเอง นะถ้าคำนึงถึงนี้บ่อยๆมันก็จะไม่ทำให้เราติดอยู่นานนักนะมันอะไรจะเกิด รู้ทันมันโดยเฉพาะไอ้ตัวโทสะที่มันจะเกิดนะ บางสภาวะอารมณ์เนี่ยพอเราไปคุยขยะมากๆเข้าเนี่ยมันเวลาระเบิดเนี่ยมันระเบิดเอาง่ายๆนะ โกรธยังไม่ค่อยมีเหตุมีผลอะไรเท่าที่ควรจะเป็นนะบางทีเป็นอย่างนั้นหลุดโพร่งขึ้นมาอย่างเงี้ยนะก็รู้ทันเดี๋ยวต่อไปก็จะทันขึ้นมาเองนะ
จากคุณกฤตดา ส่งอารมณ์ครับ ช่วงนี้รู้สึกจิตรู้ถึงสิ่งที่เคยติดอยู่ได้มากขึ้น จิตมีความรู้ต่อเนื่องมากกว่าแต่ก่อนมากครับ มีอาการเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว ตัวหนักมากอยู่ช่วงหนึ่ง สักพักก็คลายตัวลง เมื่อคืนนอนหลับฝันเหมือนวิ่งหนีอะไรที่น่ากลัวสักอย่างหนึ่งครับ ขอบพระคุณครับ
ไอ้ความฝันกับสภาวะมันไปด้วยกันนะสังเกตดูนะ บางช่วงจะฝันว่าเหมือนวิ่งหนีอะไรสักอย่างแต่หนีไม่ได้ นะเหนื่อย ตื่นมาก็เหนื่อยเพราะความฝันนั่นแหละแล้วสภาวะเองก็จะเป็นอย่างนั้น เหมือนจะหนีอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นหนีความทุกข์ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้น แต่มันก็หนีมันไม่ได้นะตราบใดที่มีกายมีใจอยู่มันก็มีทุกข์ของมันอยู่เป็น มันอยู่อย่างนั้นอย่างเงี้ยนะ ทำอะไรก็ไม่ค่อยจะสำเร็จนะทำไอ้นี่ยังไม่ทันเสร็จวิ่งไปทำไอ้โน่นทำไอ้โน่นไม่ทันเสร็จวิ่งไปทำไอ้นี่ วุ่นวายอยู่อย่างนั้นแหละไอ้นั่นก็อยากทำไอ้นี่ก็อยากทำหรือมีอาการจิตหวาดระแวงแปลกๆนะไม่อยากจะพบหน้าค่าตาผู้คนสักเท่าไหร่ มีความเบื่อหน่ายหงุดหงิดกับการที่จะต้องไปเจอคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยเหมือนคนเป็นโรคจิตนะบางทีมีสภาวะอย่างนี้เกิดขึ้นไปสังเกตดูให้ดีนะ ถ้ามีอาการนี้ก็แปลว่าเนี่ยไอ้ความฝันกับไอ้สภาวะไปด้วยกันนะไปดูให้ดี นะฮะ
จากทาง Facebook Live คุณนีน่าธารีรัตน์ วันอาสาฬหบูชา นั่งสมาธิ ดูกาย รู้สึกทั่วสรรพางร่างกาย ไม่มีส่วนไหนมีสุขเลย เห็นร่างนี้เป็นก้อนทุกข์ แม้แต่ขณะนี้ก็ทุกข์ รู้สึกเบื่อหน่ายในก้อนทุกข์นี้จังเลยค่ะ กับนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ย้อนกลับมาดูตัวเบื่อในใจตัวเองให้ทันแค่นั้นแหละมันจะมีสภาวะเบื่อเงี้ยเกิดขึ้นสักระยะหนึ่งนะถ้าวางใจได้ถูกก็ดับเร็วถ้าวางใจไม่ถูกก็เบื่อยาวนะเบื่ออย่างไม่มีเหตุไม่มีผลอะไรนี่แหละ นะไปดูให้ดีนะ หมดแล้วเนาะคำถามเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน